สวัสดีครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราออกมาแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาแนะนำความสามารถการ์ดที่เป็นขั้น advance ขึ้นมานะครับ ความสามารถหนึ่งที่น้องๆผู้เล่นใหม่ค่อนข้างจะงงนะครับ และเอามาถามบ่อยมากนั่นก็คือ Weak Touch นั่นเองครับ ซึ่งก็แทบจะมีในทุก deck ครับ แต่ก็ยังงงๆกันอยู่ดี เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ความสามารถ Weak Touch นะครับ นี่คือคำอธิบายจากตัวกฎนะครับ ก็คือขณะที่ field ที่มี Weak Touch เทียบค่าพลังการต่อสู้ ถ้า field ที่ต่อสู้ด้วยมีผลใดๆที่ทำให้ค่าพลังเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบวกคูณหรือเท่ากับค่าพลังที่มากกว่าที่ระบุอยู่ในตัวการครับ จะไม่เอาค่าพลังนั้นมาคิดนะครับ ให้ใช้ค่าพลังเปล่าๆมาใช้คิดตอนเทียบค่าพลังนะครับ ไม่ว่าผลนั้นจะเกิดจาก skill หรือ ability ของ field หรือ mythic card ก็ตามนะครับ ถ้าอธิบายอย่างย่อๆนะครับ ก็คือ field ที่มี Weak Touch นะครับ ถ้าต่อสู้กับ field ใบไหน ทั้งถูกโจมตีหรือโจมตีไปนะครับ โดยที่ไม่ใช่การโจมตีอ field ที่ต่อสู้ด้วยนะครับ ก็คือจะใช้แค่ค่าพลังที่เขียนอยู่บนการ์ดมาเทียบนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ Weak Touch ก็จะเขียนตามมาด้วยเงื่อนไขการเกิดนะครับ อย่างเช่นแฮร์ริสันนะครับ Weak Touch เมื่อมีฟูดินันใบอื่นในสนามฝ่ายเรานั่นก็คือจะต้องมีฟูดินันใบอื่นอยู่ในสนามฝ่ายเรานะครับ ถึงจะ Weak Touch นะครับถ้าอยู่ตัวเดียวก็คือจะไม่ Weak Touch นะครับ หรืออย่าง จะเขียนตามมาด้วยเงื่อนไขก็ได้นะครับ เช่นอามันคิดนะครับ Weak Touch field level ไม่เกินสองนะครับ ก็คือจะ Weak Touch เมื่อต่อสู้กับ field level หนึ่งหรือเลเวลสองนะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุติว่าในสนามผมมี Albino Wolf นะครับมี Attack สิบเอ็ด นะครับ แล้วมันจะบวกพลังตาม Wolf ในสนามนะครับ สมมติว่าผมมี Wolf อยู่อย่างนี้ Albino Wolf นะครับ มีพลัง Attack สิบเอ็ด บวก Wolf ตาม Wolf ในสนามเป็น สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับแล้วมี ลูกเพกาบวกอีกสองจุดเป็น สิบแปด สิบเก้า นะครับ พลัง สิบเก้า ฝ่ายตรงข้าม สมมุติว่ามี มันคริสนะครับ แล้วก็เป็น แฮร์ริสัน และมีวันอันในสนามอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าไปโจมตีแฮร์ริสันหรือแฮร์ริสันโจมตีเข้ามานะครับ Albino Wolf ก็ใช้ค่า base attack ที่เขียนอยู่ในการ์ดนะครับ เทียบก็คือเป็น Attack สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็คือจะแพ้แฮร์ริสันไปนะครับ อืม และทีนี้น้องๆอาจจะคิดว่า Weak Touch นะครับ มันโหดร้ายมากแก้ไม่ได้เลยเดี๋ยวคราวนี้ผมจะแนะนำเคล็ดลับวิธีแก้ให้นะครับเนื่องจาก Weak Touch จะทำให้เราเหลือแค่ค่า base พลังนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการเพิ่ม base พลังขึ้นไปนะครับ ด้วยการรวมร่างนะครับ อย่าง Albino Wolf นะครับ ถ้าสามารถรวมร่างได้ ก็จะเป็น Attack สิบสี่ ครับ แบบนี้ อืม ถ้าสู้กับแฮร์ริสันนะครับแฮร์ริสันที่มี Attack แค่ สิบสอง อ่าถึง Albino Wolf จะโดน Weak Touch นะครับก็คือจะมี Attack สิบสี่ ก็คือจะชนะแฮริสันไปนะครับ แต่ทีนี้ลองมาดูที่อามันคริสกันบ้างนะครับ base Attack สิบหก Weak Touch ถึง Albino Wolf รวมร่างนะครับก็ยังไม่พออยู่ดี ซึ่งเราก็จะมีทางแก้อยู่นะครับ ในเมื่อเราใช้การบวกพลังไม่ได้ ก็ลองดูนะครับพวก field ที่มีความสามารถในการลบค่าพลังนะครับอย่างเช่น deck นี้ก็จะมี Odd Eye Silver Wolf นะครับ ที่สามารถโจมตีลบค่า Attack ตามจำนวน Wolf ในสนามฝ่ายเราได้นะครับอย่างนี้โจมตีใส่อามันคิดได้นะครับ ก็จะ ก็คือจะโจมตีใส่อามันคิดไปนะครับเป็น อามันคิดจะโดนลบ Attack ไปหกจุดนะครับก็จะเป็น Attack สิบเอ็ดต่อ Attack สิบนะครับอย่างนี้ก็คืออามาคิดก็คือจะแพ้ไป หรือถ้าเป็น Mythic Card ก็ได้เช่นกันนะครับในเมื่อ Weak Touch ก็เป็น Ability นะครับเราก็สามารถใช้การ์ดที่มีความสามารถให้สูญเสีย Ability ได้นะครับอย่างเช่นเราสามารถใช้ Princess Andromeda ประกาศให้อามันคิดนะครับสูญเสีย Ability ไปนะครับอามันคิดก็จะมี Attack แค่สิบหกนะครับซึ่งจะแพ้ Albino Wolf นะครับที่มี Attack สิบเก้าไปนะครับ หรือเราสามารถใช้การ์ดที่มีความสามารถในการยกเลิก ability ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่ง Weak Touch จะเกิดผลกับ field ที่ต่อสู้ด้วยนะครับซึ่งเราก็สามารถยกเลิกได้นะครับทำให้เรามีค่าพลังมาเทียบเยอะๆเหมือนเดิมนะครับได้ อย่างเช่น อย่างกรณีนี้ครับเราสามารถไล่ New Hope นะครับไปที่ Albino Wolf นะครับเลือกยกเลิก ability ฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งจะทำให้ยกเลิก ability Weak Touch ของ Amankish ไปนะครับทำให้เรามี Attack กลายเป็นสิบเก้านะครับก็จะชนะ Amankish ไปนะครับ ทีนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ ability Weak Touch ทั้งวิธีการใช้และวิธีการแก้เลยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามไปได้ที่แฟนเพจของ Summoner Master นะครับหรือทางเว็บบอร์ดของ Summoner Master ก็ได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ